ประเทศไทยมีพื้นที่การเกษตรกว่า 138 ล้านไร่นะครับ ในจำนวนนี้เกิดปัญหาดินเสื่อมโทรมจากการใช้สารเคมีกว่า80%ก็มีความพยายามในการแก้ปัญหานี้โดยให้เกษตรกรนั้นปรุงดินและใช้ปุ๋ยใช้เอง ที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับที่จำหน่ายตามท้องตลาด ติดตามจากรายงานครับ
ปัญหาดินเสื่อมธาตุอาหารพืชที่ลดลงส่งผลให้เกษตรกรผลผลิตออกมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เกษตรกรคนนี้จึงไม่รอช้ารีบขุดดินตัวอย่างในพื้นที่การเกษตรของตัวเองนำไปให้นักวิเคราะห์ดินตรวจสอบหลังจากมีการจัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน วิสาหกิจชุมชนผลิตปุ๋ยบ้านไซนอง ในตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ที่เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน หรือ One Stop Service ที่เป็นจุดถ่ายทอดความรู้เรื่องการวิเคราะห์ดิน ให้เกษตรกรผู้อบรมได้เรียนรู้ผสมปุ๋ยได้เอง โดยไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีราคาแพง ซึ่งทุกวันนี้ที่นี่มีกำลังการผลิตประมาณ 8 ตันต่อวัน
สามารถลดต้นทุนต่อทางตลาดเยอะ ราคาแตกต่างกัน แม่ปุ๋ยทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่ว่าอัตราส่วนเนี่ยเราต้องสอนเขา หมายความว่ายังไงในปุ๋ยกี่ร้อยกิโลเนี่ยสูตรแต่ละสูตรเนี่ยจะแตกต่างกัน เราต้องให้สอนเขาแอปปุ๋ยไรแปลงในมือถือ หรือไม่ก็เอากรมส่งเสริมกรมวิชาเกษตรที่ให้ ตารางเนาะตารางการผสมปุ๋ยเพื่ออะไรเพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน เพราะว่าเราไม่อยากให้เกษตรกรบางรายเนี่ยหรือสมาชิกเนี่ยนำไปจำหน่ายมันผิดกฎหมาย แล้วลดแม่ปุ๋ยลงจาก100 กิโลเอาเพื่อผลกำไรตัวเอง เราอยากให้เกษตรกรเอาไปใช้ในสวนเอง แล้วผลประโยชน์ประกอบการเนี่ยจะลดต้นทุนมาก
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนมี 882 ศูนย์ ยังเป็นเครือข่ายของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรด้านดินและปุ๋ยในพื้นที่ ในปีพ.ศ. 2563 สมาชิกในกลุ่มลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมีในพืชเศรษฐกิจ อย่างข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลัง อ้อย ไม้ผล พืชผัก ยางพาราและปาล์มน้ำมัน ได้เฉลี่ย25%และเพิ่มผลผลิตเฉลี่ย14%ในพื้นที่กว่า 200,000 ไร่
เรายกระดับจากศูนย์ซึ่งบริการธรรมดาเป็นการบริการธุรกิจ ในการดูแลเรื่องของดินปุ๋ยให้กับชุมชนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันจะสร้างความชัดเจนนอกจากในเรื่องของที่จะ ส่งเสริมให้กับพี่น้องเกษตรกรใช้ปุ๋ยอย่างถูกวิธีแล้วนะครับ โดยต้องมีการวิเคราะห์ดินก่อนนะครับ แล้วก็ประเมินความอุดมสมบูรณ์ของดินก่อนที่จะใส่ปุ๋ยลงไปนะครับ เราเน้นว่าเราจะใส่ปุ๋ยในธาตุอาหารตัวที่ขาดเท่านั้นที่มีอยู่แล้วเราจะไม่เติมเพราะว่ามันจะเป็นการ เพิ่มผลผลิตเพิ่มต้นทุนการผลิต
โครงการนี้เป็นหนึ่งในโครงการที่คณะรัฐมนตรีใช้เงินกู้ภายใต้แผนฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ที่สร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกรพึ่งพาตนเองเรื่องการลดการใช้ปุ๋ยเคมีที่ซื้อในราคาสูงจากท้องตลาดแต่สามารถผลิตปุ๋ยคุณภาพเองทัดเทียมกับราคาท้องตลาดได้นอกจากนั้นยังมีรายได้หมุนเวียนในชุมชนขณะที่กรมส่งเสริมการเกษตรก็กำลังมีแนวทางและวางนโยบายให้กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ที่ปลูกพืชเศรษฐกิจในอีก 394 ศูนย์ใน 63 จังหวัดกว่า 100,000 คนเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
อย่าลืมกด Subscribe DOAE Live จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารด้านการเกษตร